ขณะนี้เวลาประมาณตี 3วันนี้ เนื่องจากว่าทำภารกิจต่อเนื่องนะครับ เลย อยู่ถึงดึกดื่นแล้วก็เอาอาหารแวะมาให้ลูกๆเด็กๆที่รู้จักกันเต็มแถว <laughs> ที่ สี่แยก หนองหอยนะครับ มีข้าวมีสติ๊กกินกันไปแล้ว สติ๊ก มีกากหมูเจียวว่าไงไอ้กากหมู ว่าไงกากหมู เอ้ยไอ้แคบหมู ไอ้แคบหมูไอ้กากหมูเรียกได้สองชื่อเลย ยุงเยอะด้วยดู ยุงดูยุง เวน กินน้ำมาลูก ฮ่าหิวน้ำจัดเลยเหรอ หิวน้ำจัดเลยเหรอ อ้อนอ่ะขี้อ้อนอ่ะเราอ่ะ ตัวเมียขี้อ้อนเหรอลูกฮะ ตัวเมียขี้อ้อนเหรอ ชอบอ้อนบ่อยๆใช่ไหม เอาจะหลับเลยเหรอวะ <laughs> อะไรอ่ะ รู้แล้วรู้แล้ว เอา <laughs> ว่าไงหัวโต หัวโตเดินเล่นมาเหรอลูก มาให้กำลังใจน้องเหรอ นึกว่าใครมาเลียไอ้หัวโตนี่เอง กินอิ่มกันไปแล้ววันนี้เพิ่งถ่ายคลิปตอนหลังเนาะ ไม่เห็นตอนกินเลยเนาะเลยไม่เห็นตอนกินเลยนะลูกเนาะ กากหมู <laughs> ซ่านะเราอะกากหมู เอาไปไปไป กินน้ำยัง มากินน้ำไหมยัง กินน้ำก่อนเหรอ นี่ไงถังน้ำเอามาให้อาบน้ำ นี่ก็จะหลับอย่างเดียวเลย ไปกินน้ำไป ไอ้หัวโต อย่าไปยืนบนถนนลูก ขึ้นมาเร็ว หัวโต หัวโต เร็ว ไปยืนบนถนนทำไม มานี่ หัวโตมา อย่าไปยืนบนถนน ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาดีๆ เร็ว ติ๊งติ๊ง วาย วาย อ้อนอีกแล้ว วาย อ้อนอีกแล้ว ตี 3 ตี 3 เท่าไหร่ ตี 3 10 มั้ง ตี 3 10 นาทีมั้ง เดี๋ยวไปแวะเซเว่นดีกว่า หาน้ำวิตามินกินดีกว่า น้ำวิตามินบี วิตามินซี วิตามินอะไรกินไป ต้องกินวิตามินครับ เพราะว่าหัวค่ำกินเบียร์ไปแล้ว กึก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  กินเบียร์ไปแล้วขวดหนึ่ง บ๊ายบายกัน เดี๋ยววันหลังมาใหม่ โอเค ยังไม่ไปก็ได้ ลูบหัวไอ้ตัวนี้กัน ชอบให้ลูบหัว ขี้อ้อนอะ